สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ แสงธรรมส่องใจอีกครั้ง พื้นที่ปลอดภัยที่เราจะร่วมกันค้นหาแสงสว่าง ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต เคยไหมครับ ที่ร่างกายของเรานั่งอยู่นิ่ง ๆ ที่โต๊ะทำงาน หรือกำลังขับรถอยู่บนถนนที่คุ้นเคย แต่จิตใจกลับเดินทางไปไกลแสนไกล มันอาจจะย้อนกลับไปวนเวียนอยู่กับบทสนทนาที่เพิ่งจบไป เราน่าจะพูดแบบนั้น ทำไมเราไม่ตอบแบบนี้ หรือบางทีมันอาจจะพุ่งไปข้างหน้ากางแผนที่แห่งความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึงในวันพรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า หรือแม้แต่ปีหน้า เคยไหมครับ ที่อ่านหนังสือหน้าเดิมซ้ำไปซ้ำมาสามรอบ แต่ก็ยังไม่เข้าหัว เพราะใจมันไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือ หรือกำลังฟังใครสักคนพูด แต่เรากลับไม่ได้ยินสิ่งที่เขาพูดจริง ๆ เพราะในหัวของเรากำลังวุ่นอยู่กับการเตรียมคำตอบ สภาวะเช่นนี้ ในทางธรรมะ เปรียบเปรยไว้อย่างเห็นภาพว่า จิตลิง คือจิตใจที่กระโดดโลดเต้นไปมา จากกิ่งไม้แห่งอดีต ไปสู่กิ่งไม้แห่งอนาคต ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับปัจจุบัน ไม่เคยสงบ พายุที่น่ากลัวที่สุด บางครั้งไม่ใช่พายุฝนฟ้าคะนองข้างนอกนี้เอง แต่เป็นพายุความคิดและความรู้สึกที่โหมกระหน่ำอยู่ข้างในใจเรานี่เอง พายุลูกนี้พัดพาเอาความสงบ สมาธิ และความสุขของเราไป ทิ้งไว้เพียงความเหนื่อยล้า ความสับสน และความรู้สึกว่าเรากำลังสูญเสียการควบคุมชีวิตของตัวเอง ในตอนที่แล้ว เราได้เรียนรู้พลังแห่งเมตตาในการโอบกอดโลก ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทอดสมอ เพื่อให้เรือแห่งชีวิตของเรามั่นคงอยู่ได้ท่ามกลางพายุ สมออันนั้นมีชื่อเรียบง่ายแต่ทรงพลังว่า สติ เราจะมาค้นหากันครับว่า สติ คืออะไรกันแน่ เราจะฝึกฝนสมอชิ้นนี้ให้แข็งแกร่งได้อย่างไร และเราจะนำมันมาใช้เพื่อหยุดวงจรความฟุ้งซ่าน และกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงได้อย่างไร ขอเชิญทุกท่าน เตรียมใจให้พร้อม ผ่อนคลายร่างกาย แล้วออกเดินทางสำรวจดินแดนภายในใจของเรา ไปพร้อมกันครับ เมื่อเราพูดถึงคำว่าสติ หรือการเจริญสติ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพของพระภิกษุที่นั่งนิ่งสงบเป็นชั่วโมงชั่วโมง หรือเข้าใจผิดไปว่าการมีสติ คือการพยายามหยุดคิด พยายามบังคับให้หัวสมองว่างเปล่า ซึ่งยิ่งพยายามก็ดูเหมือนจะยิ่งต่อสู้ ยิ่งฟุ้งซ่าน วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจสติ ในมุมมองใหม่ที่เรียบง่ายและนำไปใช้ได้จริง แท้จริงแล้ว สติไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการรู้ทันความคิดอย่างเป็นมิตรและไม่ตัดสิน ลองจินตนาการตามนะครับ ว่าสติเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ สดใส และสงบนิ่ง ส่วนความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านมา แล้วก็ลอยผ่านไป เมฆบางก้อนอาจจะมีสีขาวปุย ดูน่ารัก เหมือนความคิดดีๆ ความรู้สึกสุขใจ เมฆบางก้อนอาจจะมีสีเทาดำทะมึน น่ากลัว เหมือนความคิดลบๆ ความรู้สึกโกรธ หรือเศร้า แต่ไม่ว่าเมฆจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ธรรมชาติที่แท้จริงของมันคือการผ่านมา แล้วก็ผ่านไป มันไม่เคยอยู่คงที่ และที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเมฆจะเลวร้ายแค่ไหน มันไม่เคยทำให้ท้องฟ้าต้องแปดเปื้อน หรือบุบสลายได้เลย ท้องฟ้ายังคงเป็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และสงบอยู่อย่างนั้น การฝึกสติ คือการฝึกให้ใจของเราเป็นเหมือนท้องฟ้าครับ คือการสร้างพื้นที่ว่างๆในใจ เพื่อที่จะรับรู้และเฝ้าดูความคิดและอารมณ์ที่ผ่านเข้ามา โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปเป็นก้อนเมฆก้อนนั้น เมื่อเราโกรธ แทนที่จะพูดว่า ฉันโกรธ สติจะทำให้เราเห็นว่า โอ้ มีความโกรธเกิดขึ้นในใจ เราเห็นมัน รับรู้มัน แต่เราไม่ใช่ตัวความโกรธนั้น เมื่อเรารู้สึกกังวล สติจะทำให้เราเห็นว่า โอ้ มีความคิดกังวลกำลังลอยเข้ามา เราเห็นมัน แต่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกเรื่องที่ความคิดนั้นบอกเรา
หัวใจสำคัญอีกประการคือการไม่ตัดสิน เมื่อเราเห็นความคิดลบๆเกิดขึ้น เรามักจะซ้ำเติมตัวเอง ทำไมเราถึงคิดแบบนี้นะ แย่จริงๆ การทำแบบนี้เปรียบเหมือนการยิงลูกศรดอกที่สองใส่ตัวเอง ลูกศรดอกแรกคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ดอกที่สองคือความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาซ้ำเติมจากการตัดสินตัวเอง สติจะช่วยให้เราเห็นลูกศรดอกแรก โดยไม่จำเป็นต้องยิงดอกที่สองตามไป เราแค่เห็นว่า ความคิดนี้เกิดขึ้น ก็เท่านั้น เหมือนเราเห็นรถสีแดงขับผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามรถคันนั้นไป เราแค่รับรู้ แล้วก็ปล่อยให้มันขับผ่านไป การฝึกสติจึงไม่ใช่การสร้างสภาวะที่พิเศษพิสดาร แต่คือการกลับคืนสู่สภาวะปกติ สภาวะของการตื่นรู้อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ในลมหายใจนี้ ในวินาทีนี้ เป็นการกลับบ้าน มาอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงครับ
แล้วเราจะฝึกให้ใจของเราเป็นเหมือนท้องฟ้า หรือฝึกผู้เฝ้าดูในใจเราได้อย่างไร คำตอบนั้นเรียบง่าย ไม่ต้องซื้อหา และอยู่กับเราตลอดเวลาไม่เคยจากไปไหน นั่นคือลมหายใจของเราเองครับ การฝึกเจริญสติโดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องรู้ เราเรียกว่าอานาปานสติ ซึ่งเป็นวิธีการฝึกสมาธิที่พระพุทธองค์ทรงใช้และสอนสืบต่อกันมา ทำไมต้องเป็นลมหายใจ ประการแรก ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันเสมอ อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นครับเราหายใจเข้าในอดีตไม่ได้ เราหายใจออกในอนาคตก็ไม่ได้ ทุกลมหายใจเกิดขึ้น ณ วินาทีนี้เท่านั้น ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำความรู้สึกกลับมาอยู่กับลมหายใจ เท่ากับว่าเราได้ดึงใจที่เตลิดเปิดเปิง ให้กลับมาทอดสมอลงที่ท่าเรือแห่งปัจจุบันขณะโดยอัตโนมัติ
ประการที่สอง ลมหายใจเป็นกลาง ลมหายใจไม่มีเรื่องราว ไม่มีดี ไม่มีชั่ว เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้น การเฝ้าดูสิ่งที่เป็นกลาง จะช่วยให้ใจของเราสงบจากการตัดสินได้ง่ายขึ้น ประการที่สาม ลมหายใจเชื่อมกายกับใจ ลมหายใจเป็นสะพานที่มหัศจรรย์ เมื่อเราเครียด ลมหายใจจะสั้นและตื้น เมื่อเรารู้สึกผ่อนคลาย ลมหายใจจะยาวและลึก การสังเกตลมหายใจจึงเป็นการเช็คสภาวะของจิตใจเราไปในตัว และในทางกลับกัน การปรับลมหายใจให้ยาวและลึกขึ้นอย่างมีสติ ก็สามารถช่วยให้จิตใจของเราสงบลงได้เช่นกัน ทีนี้เรามาพูดถึงอุปสรรคที่มักจะเจอในการฝึกกันบ้างครับ เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญที่นักปฏิบัติใหม่ๆ มักจะท้อใจ อุปสรรคข้อที่หนึ่ง ฉันหยุดคิดไม่ได้เลย นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอครับ ขอย้ำอีกครั้งว่า เป้าหมายของเราไม่ใช่การหยุดคิด จิตใจมีหน้าที่คิด เหมือนหูที่มีหน้าที่ได้ยิน เราห้ามมันไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เลือกที่จะไม่สนใจ ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าใจลอยไปกับความคิด อย่างหงุดหงิดหรือตำหนิตัวเองนะครับ ให้ยินดีด้วยซ้ำ เพราะการที่เรารู้ตัวว่าใจลอยนั่นแหละครับ คือสติ เมื่อรู้ตัวแล้วก็แค่ค่อยๆ และนุ่มนวลที่สุด นำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ ดึงลิงน้อยกลับบ้าน ทำแบบนี้ซ้ำๆ ครั้งที่ร้อย ครั้งที่พัน นี่แหละครับ คือการฝึก อุปสรรคข้อที่สอง ฉันรู้สึกง่วงนอน เป็นเรื่องปกติครับ โดยเฉพาะช่วงแรกๆที่จิตใจยังไม่คุ้นเคยกับความสงบ วิธีแก้คือ ลองปรับท่านั่งให้หลังตรงขึ้น เปิดเปลือกตาขึ้นเล็กน้อย หรืออาจจะเปลี่ยนไปฝึกเดินจงกรมแทนก็ได้ หรือบางทีร่างกายอาจจะบอกเราจริงๆว่าเราพักผ่อนไม่พอ การได้งีบสักพักก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ อุปสรรคข้อที่สาม ฉันรู้สึกเบื่อและกระสับกระส่าย ความเบื่อคือการต่อต้านปัจจุบันขณะ จิตใจมันโหยหาการกระตุ้นที่รุนแรงกว่านี้ ให้เราใช้สติเฝ้าดูความรู้สึกเบื่อนั้นเลยครับ ว่ามันรู้สึกอย่างไรในร่างกาย มันบีบคั้นตรงไหน แค่เฝ้าดูมันเฉยๆ เหมือนดูก้อนเมฆก้อนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองครับ
จำไว้นะครับ การฝึกสติไม่ใช่การแสดง ไม่มีใครให้คะแนน ไม่มีถูก ไม่มีผิด มีเพียงแค่การกลับมารู้ตัว แค่นั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้ผมจะขออนุญาตนำทุกท่านลองฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันสัก ยี่สิบ นาที ขอเชิญหาที่นั่งที่สงบในมุมที่คุณจะรู้สึกปลอดภัย และไม่มีใครรบกวน นั่งในท่าที่สบาย จะเป็นบนเก้าอี้โดยวางเท้าราบไปกับพื้น หรือจะนั่งบนพื้นขัดสมาธิก็ได้ ขอเพียงให้กระดูกสันหลังตั้งตรงอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่เกร็ง แต่ก็ไม่ค้อมงอ วางมือทั้งสองข้างไว้บนหน้าตักอย่างสบายสบาย เมื่อพร้อมแล้ว ขอเชิญค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงอย่างนุ่มนวล
สิ่งแรก คือการนำความรู้สึกตัวกลับมาสู่ร่างกาย รับรู้ถึงน้ำหนักของร่างกายที่กดลงบนเก้าอี้หรือบนพื้น รับรู้ถึงสัมผัสของเสื้อผ้าที่แตะอยู่บนผิวหนัง รับรู้ถึงอุณหภูมิของอากาศรอบตัว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก ระหว่างคิ้ว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา ผ่อนคลายขากรรไกร ปล่อยให้ฟันบนและฟันล่างแยกออกจากกันเล็กน้อย ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง ปล่อยให้มันทิ้งตัวลงตามสบาย ผ่อนคลายแขน มือ และนิ้วมือ ผ่อนคลายแผ่นหลัง หน้าท้อง ผ่อนคลายสะโพก ต้นขา เรื่อยไปจนถึงปลายเท้า อนุญาตให้ร่างกายทุกส่วนได้หยุดพักอย่างแท้จริง ทีนี้ ค่อยๆนำความสนใจที่อ่อนโยน มาเฝ้าดูที่ลมหายใจของเรา ไม่ต้องพยายามควบคุม ไม่ต้องบังคับให้มันยาวหรือสั้น แค่เฝ้าดูเขาตามธรรมชาติ รับรู้ถึงลมหายใจที่เคลื่อนเข้า และเคลื่อนออก หายใจเข้า รู้สึกถึงท้องที่พองขึ้น หายใจออก รู้สึกถึงท้องที่ยุบลง หรือบางท่านอาจจะรู้สึกถึงลมหายใจได้ชัดกว่าที่ปลายจมูก หายใจเข้า รู้สึกถึงลมเย็นๆที่กระทบปลายจมูก หายใจออก รู้สึกถึงลมอุ่นๆที่ผ่านออกไป เลือกจุดใดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกได้ชัดที่สุด แล้วใช้เป็นบ้าน เป็นสมอของใจเราในตอนนี้
หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ เป็นธรรมดา ที่จิตใจจะล่องลอยไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัว ไม่ต้องตำหนิตัวเองเลยนะครับ แค่รับรู้เบาๆว่า โอ้ กำลังคิดอยู่ แล้วค่อยๆ และนุ่มนวลที่สุด ชวนจิตใจของเรากลับมาที่บ้าน กลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้ง กลับมา ครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความเป็นมิตร ทุกครั้งที่เราดึงใจกลับมา นั่นคือการฝึกฝน คือการสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อสติของเรา ตอนนี้ ไม่ว่าจะมีเสียงใดๆเกิดขึ้นรอบตัว ก็แค่รับรู้ โดยไม่ต้องไปตีความ ปล่อยให้ทุกเสียง เป็นเพียงคลื่นเสียงที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป บ้านของเรายังคงอยู่ที่ลมหายใจ ตอนนี้ค่อยๆขยายความรู้สึกตัวจากลมหายใจ ให้ครอบคลุมทั่วทั้งร่างกาย รู้สึกถึงร่างกายทั้งร่างที่กำลังนั่งและหายใจอยู่ตรงนี้ รับรู้ถึงความสงบ ความตื่นรู้ที่อยู่กับเราในขณะนี้ เมื่อผมให้สัญญาณเสียงระฆัง ขอเชิญค่อยๆนำสติกลับมารับรู้สิ่งรอบตัว ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้าเบาๆ อาจจะบิดยืดร่างกายเล็กน้อย หากรู้สึกต้องการ เมื่อพร้อมแล้ว จึงค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ขอให้ท่านนำความรู้สึกตัวที่สงบและสดชื่นนี้ ติดตามไปตลอดทั้งวันครับ
การนั่งสมาธิหลับตา เป็นเหมือนการเข้าโรงฝึก เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อสติ แต่สนามจริงของการใช้สติ คือในทุกขณะของชีวิตประจำวันของเราครับ เราสามารถฝึกสติได้ในทุกกิจกรรม โดยไม่ต้องใช้เวลาเพิ่มเลย เพียงแค่เปลี่ยนทัศนคติ จากการทำแบบอัตโนมัติ มาเป็นการทำด้วยความรู้สึกตัว ตัวอย่างเช่น สติในการกิน ทุกวันนี้เรามักจะกินข้าวไปพร้อมกับดูทีวี หรือเล่นมือถือ ทำให้เราไม่เคยรับรู้รสชาติที่แท้จริงของอาหารเลยครับ ลองดูสักมื้อนะครับ วางมือถือลง ปิดทีวี แล้วลองกินอย่างมีสติ มองดูอาหารในจาน เห็นสีสัน เห็นหน้าตาของมัน ลองดมกลิ่น ตักอาหารเข้าปาก ค่อยๆเคี้ยวช้าๆ รับรู้รสชาติที่แตกต่าง เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม รับรู้เนื้อสัมผัส ความนุ่ม ความกรอบ ทำแบบนี้ อาหารมื้อธรรมดาธรรมดา อาจจะกลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษ และน่าอัศจรรย์ขึ้นมาได้เลยครับ สติในการเดิน ไม่ว่าเราจะเดินไปที่จอดรถ เดินไปเข้าห้องน้ำ หรือเดินออกกำลังกาย ลองนำความรู้สึกทั้งหมดมาไว้ที่ฝ่าเท้า รับรู้ถึงจังหวะที่เท้าข้างหนึ่งยกขึ้น เคลื่อนไปข้างหน้า วางลง และรับน้ำหนัก รับรู้สัมผัสของพื้นผิวที่แตกต่าง การทำเช่นนี้ จะช่วยดึงเราออกจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน และกลับมาอยู่กับร่างกายในปัจจุบันขณะ สติในการสื่อสาร หรือการฟังอย่างลึกซึ้ง นี่เป็นการฝึกที่ทรงพลังมากครับ เวลาที่เราคุยกับใคร ลองฝึกฟังเขาอย่างตั้งใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อที่จะตอบโต้ วางความคิดของเราลงชั่วคราว ไม่ต้องคิดว่า ฉันจะพูดอะไรต่อไป แค่เปิดใจรับฟัง ทั้งคำพูด น้ำเสียง และความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของเขา คุณจะพบว่าการฟังอย่างมีสติเพียง ห้า นาที สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ได้มากกว่าการคุยกันแบบไม่ใส่ใจเป็นชั่วโมง และสุดท้าย ผมขอมอบเทคนิคง่ายๆ ที่จำได้ขึ้นใจสำหรับใช้ในเวลาที่รู้สึกเครียด หรือกำลังจะถูกอารมณ์ครอบงำ เทคนิคนี้มีชื่อว่า Stop ครับ S Stop คือหยุด ไม่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ให้หยุดก่อน T Take a breath คือหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสัก สองสาม ครั้ง O Observe คือสังเกต สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกาย ใจเต้นเร็วไหม มือเกร็งหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นในใจ รู้สึกโกรธ กลัว P Proceed คือเดินหน้าต่อไป หลังจากที่เราได้หยุดและมีสติแล้ว เราจะสามารถเลือกการกระทำต่อไปได้อย่างมีปัญญา แทนที่จะตอบสนองไปตามอารมณ์แบบเดิมๆ
ในตอนเริ่มต้น เราพูดถึง พายุในใจ และการทอดสมอที่ชื่อว่า สติ สมอชิ้นนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อต่อสู้กับพายุ แต่มีไว้เพื่อให้เรามั่นคงอยู่ได้ ท่ามกลางพายุที่พัดผ่าน สติสอนให้เราเห็นว่า เราไม่ใช่พายุ เราคือท้องฟ้าที่เฝ้าดูพายุ แก่นแท้ของสติ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นเวลาเดียวที่เรามีอยู่จริง เป็นเวลาเดียวที่เราสามารถสัมผัสกับชีวิต สามารถสร้างความสุข และสามารถลงมือทำสิ่งต่างๆได้
การฝึกสติคือการเดินทางตลอดชีวิต ไม่ใช่การแข่งขันที่ต้องไปถึงเส้นชัย จะมีวันที่เราทำได้ดี และวันที่เราหลงลืม ขอเพียงเรามีความตั้งใจที่จะกลับมารู้ตัวอยู่เสมอ ด้วยความเป็นมิตรกับตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้วครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แค่วันละ ห้า นาที กับอยู่กับลมหายใจ หรือเลือกกิจกรรมหนึ่งอย่างในแต่ละวัน เพื่อที่จะทำมันอย่างมีสติ แล้วคุณจะพบว่า ความสงบที่คุณตามหามาตลอด แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันรอคุณอยู่ในทุกลมหายใจเข้านี่เอง ขอบคุณที่ร่วมทอดสมอแห่งใจไปพร้อมกันในวันนี้ ขอให้สติเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และเป็นสมอที่มั่นคงในการเดินทางของคุณสำหรับตอนหน้า เราจะมาสำรวจกันว่า เมื่อเรามีสติเป็นพื้นฐานแล้ว เราจะนำเครื่องมือนี้ไปใช้จัดการกับอารมณ์ที่ท้าทาย เช่น ความโกรธ และความกลัวได้อย่างไร แล้วพบกันใหม่ในแสงธรรมส่องใจครับ